สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เกิดอยู่เมืองไทยโตอยู่เมืองไทยครับ แต่ว่าชิ้นส่วนหลักๆนั้นมาจากแดนปลาดิบ หรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ว้าขุดบ่อขั้นเทพพี่น้อง อีสุเดกาตั้งรับ อากาศร้อนครับ นี่ว่าใส่หมวกมาสองชั้นเลยพี่น้องไม่ได้เอาร่มมา ร้อนจริงๆครับนะเบียดเบียดสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศา เปิดบ่อประมาณสองงานได้ครับ ขุดให้ฟรีน้องขุดให้ฟรี นี่งานเที่ยวแล้วเนี่ย ร้อยเก้าห้าครับ เจอกับร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดอ่ะ โอ้ สบายสบายครับ ทางไม่ชัน ก็ ขึ้นสบายมากครับ ทดสอบความแข็งแกร่ง เที่ยวละสองร้อยเจ็ดสิบพร้อมดันครับ ค่าตักอยู่มันเก้าสิบบาทพี่น้อง เมื่อกี้คุยแล้ว วันหนึ่งได้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเที่ยวครับนะ เฉลี่ย สองวันสามร้อยเที่ยว สิบวันก็พันห้าเนาะ สี่พันห้าเดือนหนึ่ง สี่พันห้าร้อยเที่ยว หรือว่าสี่พันห้าร้อยดำนะครับ คูณด้วย คูณแค่คูณห้าสิบบาทได้ไหมน้องอ่ะ เหลือห้าสิบบาทหมายถึงว่าเก้าสิบหักไปสี่สิบนะ เหลือเหลือห้าสิบพอ ห้าสิบคูณด้วยสี่พันห้าร้อยเที่ยว เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคูณให้ดูเนาะ พันเที่ยว พันเที่ยวก็ห้าหมื่น โอ้พันเที่ยวห้าหมื่นนะพี่น้อง ถ้าสองพันเที่ยวก็หนึ่งแสน คูณด้วยห้าสิบนะ สี่พันก็สองแสนอู้ สองแสนห้านะพี่น้อง สี่พันห้าร้อยเที่ยว สามสิบวันนะ เขาทำได้ครับ สองแสนห้า เดี๋ยวผมจะหักให้ดูก่อนว่าห้าสิบบาทนี่เอ้ย เก้าสิบบาทหักออกสี่สิบนะ หักเชื้อเพลิง หักเยอะครับนะผมหักเยอะเลยนะสี่สิบนี่ หมายถึงว่าตักดำนะครับเก้าสิบบาทนะพี่น้อง เก้าสิบบาท หักค่าเชื้อเพลิง หักค่าคนขับ รถขุดนะรถขุดอย่างเดียว หักค่ากับข้าวครับ เอาซีรีส์ห้าร้อย เอ้ยเขาบอกว่ามี เจ็ด อี เจ็ด อี เจ็ด ซี แปด อี โรโบคอปก็ สอง ซี นะ โชว์ความ แข็งแกร่งของเขาหน่อย นี่ครับสบายสบาย อ่ะคุยให้ฟังนะพี่น้องอ่ะฟังต่อ ผมคุยกับ ทีมงานต้นไทยเจริญครับนะว่า เฉลี่ยวันละร้อยห้าสิบเที่ยวครับนะ เราคิดแค่สี่พันมาเนาะเดือนหนึ่งสี่พันเที่ยว เหลือห้าสิบบาทก็สองแสนกันนะ นะครับเขาได้สองแสน คันนี้นะ ต่อเดือนครับเดือนละสองแสน แต่ว่าค่าค่ารถนี่ <laughs> ค่าตัวนี่สามล้าน สามล้านสองนะครับนะ อ่าธันวามกรากุมภา มีนาเมษาห้าเดือนน้อง ห้าเดือน ห้าเดือนนะห้าเดือนก็ได้ประมาณ หนึ่งล้าน แล้วเขาออกมาก็ปีละล้านครับนะเขาบอกว่าคุยเนี่ยน่าจะปีละล้านนะครับ รายได้รถขุด น่าจะล้านนิดๆนะครับสำหรับสายแข็ง โรโบคอปพี่น้องสองสี่นะครับนี่ หก เอช เค จากหมู่สวนศักดิ์ครับ สองร้อยสี่สิบพลังม้า หกสูบนะครับ อ่าเขามันเร็ว เห็นบอกว่าประหยัดนะประหยัด แรงและประหยัดด้วยครับ โอ้ปลาไทยมาแล้ว ปลาไทยนี่ขับดำครับนะ แต่ว่าลูกชายขับรถขุด ขับร้อยสี่ ช่วยหางานกัน เดี๋ยวแกก็จะแวะซื้อกับข้าว นะครับกับข้าวก็จะเลี้ยงนะมีมีหุงข้าว นะครับเทรลเลอร์สิบสองล้อสิบล้อก็มี โอ้ สองแสนแล้วก็รถดำนะมีรถดำอีกสามคันรถไถด้วย โอ้ สรุปพี่น้อง <laughs> สรุปให้ฟัง ผมคิดว่าไม่อยู่นะ ผมว่าประมาณสัก สามนะ สามแสนได้ครับ เดือนละสามถึงสี่แสนได้อยู่ครับ อ๋อ คุยกันอยู่คุยกันอยู่ ดุเลยบอ <laughs> ให้บอ อูสวนศักดิ์จัดให้ครับ อ๋อ ใส่แข็งประคนชัยพี่น้อง จัดไป โอ้หล่อครับโรบอคอปนี่ เบียดเบียดล้านนะครับคันนี้ เล่าให้ฟังแต่ก็ คือต้องบริหารจัดการดีๆครับ ต้องมีงานเยอะ มีงานเยอะครับสำหรับทีมงานต้นไทยเจริญ แล้วก็ขับเอง เงินจะไปไหนพี่น้อง เดือนหนึ่งก็ หลายแสนอยู่ครับนะ <laughs> ไม่รู้ติดแบงค์อยู่นะ น่าจะมีบ้างครับนะคนเรา ติดธกสติดอะไรบ้างธรรมดาครับนะผ่อนกันไป ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับอ่า สนใจร้อยสี่ครับนะ หกพันห้าร้อยชั่วโมงคันนี้ สุดๆครับ ซี เจ เจ เค ห้า วี Nepco แปดสิบเก้า พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที บุงกี ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร สิบสี่ ตันก็สองร้อยกิโลกรัมครับ แอล ซี ก็แท็กเจ็ดสิบนะเราเลยเจ็ดแคเรียสองกาดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉกกันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้งานไปนานๆนะครับ ยังไม่เคยขยับน็อตครับ ยังไม่เคยถอดทำมุงกี รถป้ายแดงยังยอมครับนะ ถือว่าดูแลรถดีมากแล้วก็งานเยอะ ประสบความสำเร็จครับในชีวิต ถือว่า ดำเนินการหรือว่าวางแผนชีวิตดีมากครับ ขาดอย่างเดียวพี่น้องผู้สาวเด้อ ผู้สาวขาขาวๆนิสัยดี อืม ก็จัดไปครับนะ คอยส่งข้าวส่งน้ำทำบัญชีบอขาดบัญชีครับอ่ะ แล้วก็ยังยังรับสมัครรถดำสองคันนะครับนะรถดำต้องนิสัยดี ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ครับนะ มีทุกข์ร่วมเสพมีภัยร่วมต้านก็จัดไปครับ มาได้ที่ทีมงานต้นไทยเจริญ นะครับ วันหนึ่งก็ ยังไม่ได้รถดำก็ พันนะวันละพันนะครับ ถึงสองพันนะครับอ่ะ แต่ถ้าสนใจ kobelco ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ก็ อริยะจัดให้ครับ หรือว่าจะเป็น Mark สิบ วาย เอ็น สิบห้า หรือว่าเป็น เอส เอ็ม นะครับ หรือว่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า หรือว่าจะเป็น สามตันครึ่ง มีให้เลือกเยอะแยะครับนะ สามสิบสอง สาขาทั่วประเทศ เอ้า เวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ